พี่ไม้เช้านี้มีอะไรให้ช่วยปะ
มามามาช่วยพี่หยิบไซรัปหน่อย
โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่เพราะช่วงไลฟ์สดอ่ะก็จะแจกสูตรกันหลายเมนูเลย
อ๋องี้นี่เอง
เสร็จยังเนี่ยจะขึ้นไลฟ์สิบโมงนะ
อ๋ออ่ะเนี่ย เดี๋ยวตอนเที่ยงเจอกันนะบ๊ายบาย โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย เอ้าเที่ยงสักทีไปหาน้ำกินสักแก้วสองแก้วดีกว่ามาแล้วมาแล้วพี่ไม้
ตรงเวลาเป๊ะ
ขอเป็นเมนูที่พี่ไม้ไลฟ์สดเมื่อเช้าอ่ะขอสักเมนูหนึ่งนะ
อืม งั้นเอาเมนูที่พี่ชอบแล้วกัน พี่อ่ะใส่ผงโกโก้หนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะ รับรองว่าเจ้มจนแน่นอน ละลายกับน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร แล้วก็ใช้ตะกร้อจิ๋วอ่ะคนให้ละลาย
แล้วถ้าไม่มีตะกร้อจิ๋วอ่ะ
ก็ใช้ช้อนหรือว่าเครื่องตีฟองนมแทนก็ได้นะ
อ๋อ
แล้วเนี่ยจะไปไหนต่อปะ
ก็เดี๋ยวจะเข้าโกดังไปเช็คของซะหน่อย
อ๋อโอเคโอเค ก็ว่าเมื่อเช้าเห็นของลงเยอะเลย งั้นเดี๋ยวรีบชงให้ เป็นไง น่ากินปะ
หุยน่ากินนะ เฮ้ยไม่ต้องปิดฝาละขอหลอดเลยละกัน หืมอร่อยเจ้มจนมาก
ฉ่ำมงลงเลยปะ
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันจ้า